ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นของการเลือกตั้งของเทศบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในคลิปนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมสอบถามนะครับว่าตนเองเนี่ยเพิ่งจะย้ายที่อยู่นะครับโดยย้ายออกจากเขตเลือกตั้งเดิมเลยนะครับหมายถึงว่าจากเทศบาลหนึ่งไปอีกเทศบาลหนึ่งหรือย้ายข้ามจังหวัดนะครับแต่ว่าย้ายไปเนี่ยยังไม่ครบหนึ่งปีตรงนี้เราจะมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับครับสำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับในกฎหมายเนี่ยได้บัญญัติไว้ในมาตรา สามสิบแปด ในวงเล็บสามนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมย้ายที่อยู่นะครับย้ายจากเทศบาลหนึ่งไปอีกเทศบาลหนึ่งหรือย้ายข้ามจังหวัดไปเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะไม่มีรายชื่อในบัญชีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพราะว่าถือว่า ไม่มีชื่ออยู่ใน เขตเลือกตั้งนั้นเนี่ยเป็นเวลาติดต่อกันหนึ่งปีก็จะทำให้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในส่วนของเทศบาลนะครับทีนี้ในที่เดิมเนี่ยก็จะไม่มีรายชื่อของเราเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งในที่ใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะไม่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะฉะนั้นวันนี้โดยสรุปแล้วเนี่ยการย้ายที่อยู่นะครับโดยย้ายจากเทศบาลหนึ่งไปอีกเทศบาลหนึ่งนะครับหรือย้ายข้ามจังหวัดและย้ายมายังไม่ครบหนึ่งปีนับถึงวันเลือกตั้งเนี่ยก็จะไม่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะครับ